นี่
ตาอู
เอสิตาอุบ
โอ้ยคนตัดแต่คนไหม
โอ้แต่ว่าเลขดับนี่แน่นอนนี่ดีเลยเนาะ ดับ7พะนะว่า ถ้ามีอิหยังก็เอาไม้มาทุบหำมาดิ บ่ได้ทุบจ้อย
ในทุกว่าเนี่ย
ถูกแล้วมี
บ่ได้ทุบแล้วดิ
เนาะมันมีไหม
เอางวดนี้สิดับอีหยังถ้าเบิ่งสิได้ไม้ทุบหำบ่เอา
2-3 หมื่นแล้วกำลังเห็ดอยู่เห็ดบ้านแล้ว
กำลังเฮ็ดอยู่
โอ้เฮ็ดอยู่บ่ทันแล้ว
เลขดับแล้วเลขเกิดจะเห็นเลย
หัว
เลขเกิดในตัวเก้าว่าหาย79
เอา
เลขครับเลขเกิด
เลขเกิดหา79ตัวเก้า
ได้เกิด
ได้อยู่เก้า
ได้คือเก่า
อันบ้าน กับถามเบิ่งทั่ว เขา ซื้อน้ำมันซื้อพวกนี้ถามว่าเลขอิสราเอลเพิ่งไก่หา92ก่อยได้ที่92เจ้าก็ซื้อแต่ตัว ก็ซื้อแต่3ตัวแหละพอโอ้ยที่วางเลย
บ่แม่นถ้าทุบหำอย่างเดียวว่าถ้าว่าสิเลิกเฮ็ดเลยพุ่นเด้
เนาะ เลิกเล่นแล้วกันมันมีกันไม่เก็ตอ่ะ
เลิกเฮ็ดเลขเลยคันมี7แล้วว่า
เอาได้เหรอ
มั่นใจแฮง เอาพี่น้อง
152 วันแล้วนะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับพ่อไสวสวัสดี
ครับ
มันอาจจะมี
ครับผม
KFC ติดเนาะ
นะ
เป็นไหนมันหันก็นั่งจมให้ FC จมก็เราเรียกแหละ
จมเด้ว่ามีคนตัดแต่คนเหมือนมันสามารถสร้างงัวเดี๋ยวมัน
โอ้
นะ ได้ FC เราได้ไป
FC งูไม่เลี้ยงมันเนี่ยงูไม่เลี้ยงไม่คนตาอุบุปะเนี่ยคิดว่าไม่ใช่คนตาอุบว่าเอาตัดเนี่ย
YFC โง่เหรอเด้อนี่
ว่างูจังเด้ให้เท่านั้นแม่ว่าได้ให้อย่างไร
ให้492กับ904
แม่น่ะมีศูนย์น่ะมีเท่านั้นนะ
นี่ สถิติเอา
กันมีศูนย์แม่
3 ตัวตัวนั้น
ให้เพิ่นเบิ่งโซ่ที
ไอ้ฝนแตกพูดแล้ว
นี่อันนี้อันเก่า
แตกสามตัวบ่ตัดว่าซั่น
เดี๋ยวไปน้ำมือ
บ่มีผู้ใดตัด
492นั่นถ้าแม่น
คือว่า สิบ่อยู่ซ้ำนะ คือว่ามันสิไปอยู่ล่างพุ่นนี่
เอาไม่ต้องให้เพิ่นเบิ่งดอกแล้วไปแล้วมันผ่านแล้วได้แล้ว
เนาะ ตาอูบเนาะจังซี่ตาอูบ
นี่
ตาอู
เอสิตาอุบ
โอ้ยคนตัดแต่คนไหม
โอ้แต่ว่าเลขดับนี่แน่นอนนี่ดีเลยเนาะ ดับ7พะนะว่า ถ้ามีอิหยังก็เอาไม้มาทุบหำมาดิ บ่ได้ทุบจ้อย
ในทุกว่าเนี่ย
ถูกแล้วมีเนาะมันมีไหม
บ่ได้ทุบแล้วดิ เอางวดนี้สิดับอีหยังถ้าเบิ่งสิได้ไม้ทุบหำบ่
วันนี้หาอะไรต้องมาถามเราเองนะ
งวด งวดนี้สิไม่สิมีดับอีกบ่ล่ะ
จักแล้ว
ดับเพื่อก็แล้ว
ดับคือเก่า
เอา
2-3 หมื่นแล้วกำลังเห็ดอยู่เห็ดบ้านแล้ว
กำลังเฮ็ดอยู่
โอ้เฮ็ดอยู่บ่ทันแล้ว
เลขดับแล้วเลขเกิดจะเห็นเลย
หัว
เลขเกิดในตัวเก้าว่าหาย79
เอา
เลขครับเลขเกิด
เลขเกิดหา79ตัวเก้า
ได้เกิด
เลขยังพญาละบ้าน
เขียนเนี่ย
เลขเกิด
สามตัวอัน
สิเขียนได้เลย
ถล่มหนึ่งก่อนถล่มเจ้ามือมาดิ
3ตัวนั่นน่ะ3ตัวเลขที่ตัวมหัศจรรย์
สี่ตัวอันจันทร์
สี่ตัวมหัศจรรย์
93 9 92 93 82 83
เดี๋ยว สรุปว่ามื้อนี้สิได้บ่
วันนี้ก็ เลขมหัศจรรย์ก็ เลขมหัศจรรย์เนาะ4ตัวอันตราย มี8กับ9ก็เลย 84 85 94 95อันนี้เอาคือวัง
อืม
สูตรเนี่ยสูตรเทศง่ายสูตรนั่นแต่ว่าบ่ได้ใส่คนใส่อยู่มีคนใส่หลาย สูตรนั้น ไปบ่ใส่สูตรนั้น ไปใส่สูตรไหม
อืม
สูตรซื้อ500เนี่ย
ครับ
ให้เขียนว่า
มาตัวเก่า
นะมาตัวเก่า
ตัวเก่าอีกแล้วพี่น้องเลยเต้าโก
เตาโกติ
ตัวโกกับตัวเก่าตัว
ฮะ
ถ้าตัวเก่าได้หายึดเก่า
ที่ให้แค่นี้ไปก่อนบ่
ที่นี่จับปู72ตัวเดียวก่อน
โอ้
แต่ว่าให้มัน
อ้าว
บนล่างบ่ได้แยกบ่
เมื่อท่านแยกกันออกไป
อันนี้เอิ้นว่าเลขหยังก็เลขหลักบ่
เลขหลักคือเก่า
เลขหลัก
วันนี้ก็มี7มันหันคือว่า7ดับ
เนี่ยใหายไปก็คือบ่หมดแล้ว มันท่านที่เลขดับขาดเนาะ
อ่า
งวดนี
หายไป้ก้อนแหมหายไป 72หายไป72ก้อนแหม
สิดับตัวใดยังบ่ฮู้
นะ
โอ้หายไป27 27แล้วไป72ไม่บอกการได้กลับครับ
<laughs> เลขหยังก็57 5กับ7กับ 9
579 579
579
ตัวเก่าเด้อ
เลขหลักเลขวิ่งนี่นี่
ตัวเก่ามาคือเก่า บ่ไปใส่มาใส่เพิ่นเนี่ย
แต่ว่าดับอีกดับขาดดีเนาะ7เนาะมันหันเนาะ
ตัดขาดเลยเหรอตัดออกไปเลยเดี๋ยวหาเขาจะขึ้นเพิ่งเอา
579 จับ
แต่มันตัดหาเองที่ตัวเดียว92ซ้ำ
โอ้เป๊ะเลยเดียว
โอ
เตะเลย้
ยบอกเว้ย
ที่บอกเลย
มีตัวเดียวเท่านั้น92อ่ะ ในโลกปัจจุบัน
เอางวดนี้ที่ให้รัก5กับ7 579มีตัวใดเนี่ยงวดนี้ทีนี้
ยังวันหูเนาะ
ให้วิ่งไหม
จะสีวิ่งตัวไหนยังวันหู
อ๋อยังมันหัว
ยังบ่ทันฮู้
มันเทศเบิดไหม
เอาหลักไปก่อน
ระหว่าง 5กับ7กับ9นี่ยังบ่ทันได้ฮู้
แม่น
เฮ็ดทันได้แล้ว
ก็สีวิ่งเก้าหรือสีวิ่งเจ็ดหรือสีวิ่งหาแล้วว่านู่เนาะ
อ๋อครับแต่ว่าให้หลักไว้ก่อน
แต่มีแน่นอนล่ะมีตัวใดตัวหนึ่งออกมาเห็นแน่นอนเราไป
อืม
บ่ตัวใดกับตัวหนึ่งในนี่มีแน่นอน
นี่แน่นอน
ตัวไหนก็มาในสามตัวนี้
แล้ว
แม่น3-4 งวดแล้วเนาะมันจะตกเข้าเนาะ
ครับ
หาตัวมาท่า
หา
หาตัว
หาตัว
ตัวมา
มา
มาท่า
ท้า
ท่ากับเรา
ท่าทุบหำไหม
ท่าทุบพังกับเราหาตัวดับมาแข่งกันใส่กับเราห้อง
เออสี่หามือจะมาหลด
เออเอามาใส่กันเลยดิ
เอามาอีกจัก4-5มื้อติ
สี่หามือกูเด้
เดี๋ยวอีกสี่ห้ามือก็หู้
ก็หัวเลขดับอ่ะแต่ว่าสิได้อยู่ดอก2-3 มือนี่ละ
ครับ
กำลังเอ็ดอยู่
ครับ
โอ้
เป็นเลขดับเนี่ย ประมาณไว้นี่มันก็ทุ่มหำเนาะ
ประมาทว่าได้
ย่านถือทุบหำเนาะ
ประมาณไว้
โอ้ดับแน่นอนดีเด้ดับเจ็บเนาะบ่มีแล้วมาเถียงกันในบ่มีบ่มีบ่มา
บ่มีแล้วมันบ่มีลีนตัว
เอาสรุปว่าให้เลขหลักนี่5กับ7กับ9
ให้27ไปก่อนเป็นกลัว
วันนี้จับคู่ให้
27ตอน
27ติ
จับถูกก่อนนะ
27ตัวเดียว
เอา
เอา27ไปก่อนพี่น้องเดี๋ยวค่อย
27 ไปก่อน
บัดนี้เจ็บสิมาได้เบิดทีนี้
2นี่มัน2กับ3นี่มันหนีบ่ได้งวดนี้ ก็สิเอาแบบใดสิเอาเท่านั้นละ
ให้ไปก่อน
อันนี้ให้ไปก่อน
เอาก่อน27 ตัวเดียว
เอาตัวนี้ไปก่อนว่าซั่น
ตัวว่าอันดับว่าราคา ดับคอลอยแล้ว
หากับเก้านี่ได้บ่มีคู่เลย
มีอยู่แต่พันเฮ็ดไหม
โอ้ เอาพี่น้อง
เอาไปสับเราเอาไปสับขาหลอกก่อน
สับขาหลอกไหม
เอาหยอดไปก่อน หยอดที่ไหนไปก่อน
โอ้ยเดี๋ยว FC ก็ว่าจะมาสับขาหลอกทำไมสิว่าอีกล่ะ
หยอดไปก่อน
บ่แม่นคือที่จังไดมันจับปูเขาได้เหมือนกันได้ก็จะเป็น3 9สิ3 5สินะบ่ทันได้เฮ็ด
มันบ่แม่นผิดกับพ่อไสวดอกมันผิด
ก็บ่ทันได้
เอา
ที่เฮามาก่อน
มันบ่ยากเด้เหรอ
เดี๋ยวรอดูพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ผู้ใดอยากไปหยิบจับ ลอตเตอรี่ไว้เนาะก็27
เขาอยู่ตัวเดียว
หรือว่าผู้ใดมีตัวอื่นใส่หากับเก้าก็ลองเอาใส่เบิ่งมันสิตรงกับของพ่อไสวบ่เดี๋ยวเรามาตามให้อีกรอบนึง
แต่มีแท้ๆตามตัวน่ะ
สามตัวนี้มีแท้ๆ
มีแท้ๆหนีบ่ได้ มีไม่บนก็ล่าง
ในสามตัวนี่มีแท้ๆ
แมน
แต่ว่าตัวใดสิเป็นตัววิ่งตัวหลักๆเท่านั้นละ
แมน
รอเฮ็ดแล้วอีกแค่นึง
ลอยวันแล้ววันพันแล้วหมด
ครับ
เห็นว่าท่านแล้ว
อันนี้เป็นเลขลักนี่น่ะ เลขลัก
เอา เขาก็มาเร็วอยู่
มาก็ได้เฮ็ดได้เลยเนาะเพราะว่าเฮ็ดเลยเนาะไป
มาก็มาเร็วเกิน
มาเร็วเกิน
<laughs>
ต้องเฮ็ดได้เฮ็ดเร็วเนาะเลขลักอ่ะ
รออีกแค่ 3-4 มื้อแม่นบ่
เพราะว่ามันมีหลายมองนะเราก็ต้องไปตามก็ต้องมาจะมาถามไว้ก่อน
แม่น
การที่เฮ็ดการที่จับคู่ไปเลยอย่ามันพลาดเนาะเฮ็ดได้ดีๆเนาะ
อ๋อให้มันชัวร์ๆก่อน
ให้มันถึงไหม บัดนี้ต้องตัดให้เพิ่นพี่น้องเพิ่นบ่ตัดเพิ่นบ่ถึง
ครับ เพิ่นบ่ตัดเอา
บ่ตัดบ่ถือ
โอ้ยยอมอยู่
<laughs> อัน
บ่ตัดไปเลยบ่ถือเลย
โอ้ย ไอ้บอกต่อเนาะ
สิให้ตัดให้พร้อมผู้เด้
บ่ตัด
พอตัดบ่ก็ว่าหลาย
<laughs>
บ่ตัดซื้อแม่ตายมันซื้อนี่แม่ก็92กับวัน04เท่านี้ก็บ่ซื้อแม่
ไหนเราไหน
เอาสามตัวเต็มๆเลย
โอ้ยเนาะต้องมาเลียใจมันต้องบอกที่92เลยเนาะ เนาะ
เอา
เอา
โชว์ซะกะสัน
โซโซ
มีโอกาส
โชว์ก่อนโชว์ก่อน
แล้วบ่ได้แล้วเจ้าแต่ว่าต้องโดนจังงวดละ
เอาซ้ำนี้ก่อนกะสัน
2-3 งวดไปแล้วกันมาแต่มาตัวเก่าเนี่ยมันเป็นตัวไหน
โดนหยังโดนสามโต
3 ตัวเนี่ยโดนแน่
โดนแท้ๆสามตัว
โดนแท้
ๆนะ
งวดนี้เฉียวแล้ว
30มาอยู่ร้อยอยู่คือเก่าบ่ ตั้งคิวไว้เลย1 2 3เลยตั้งคิวไว้แล้ว เลขหลักวันน่ะ
เอาพี่น้องเอาไปซ้ำนี้ก่อนเนาะ
เอาไปสำนีก่อนครับ
ตำหนิก่อนเด้อ
เลขหลักของพ่อไสวมี5มี7มี 9จับคู่ให้
แมน
ก้อนคู่เดียว
27
27รอพ่อไสวเฮ็ดแล้วครบสมบูรณ์แบบ
แมน
ค่อยเอาอีกเทื่อนึงเนาะ
1 2 3ที่เลขจับคู่วันน่ะตอนน่ะบางอัน102
อ๋อ อ๋อ
ได้คือเก่า
ได้คือเก่า
อันบ่ กับถามเบิ่งทั่ว เขา ซื้อน้ำมันซื้อพวกนี้ถามว่าเลขอิสราเอลเพิ่งก็หา92ก่อยได้ที่92เจ้าก็ซื้อแต่ตัว ก็ซื้อแต่3ตัวแหละพอโอ้ยคือวางเลย
บ่แม่นถ้าทุบหำอย่างเดียวว่าถ้าว่าสิเลิกเฮ็ดเลยพุ่นเด้
เนาะ เลิกเล่นแล้วกันมันมีกันไม่เก็ตอ่ะ
เลิกเฮ็ดเลขเลยคันมีเจ็ดแล้วว่า
เอาได้เหรอ
มั่นใจแฮง เอาพี่น้อง
152 วันแล้วเนาะ โอ้ ธรรมดาที่ไหนเราจะว่า
ครับผม